วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีนะ วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มี แล้วใครเป็นคนเวียนว่ายตายเกิด ผู้เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์ นี่ทำหนังสือไว้ให้หนึ่งเล่มสัตตานัง บาลีใช้คำว่าสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานัง นะ สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่ง อริยสัจทั้งสี่ ไม่มีวิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไปสู่โลกนั้นโลกนี้ไม่มี นะ อย่ากล่าวตู่พระศาสดาเราต้องไม่กล่าวตู่ศาสดาของเราเอง ดังนั้นคำว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยต้องเลิกพูดเนี่ยต้องเลิกพูด เพราะในครั้งพุทธกาลเนี่ยสาติเกวัตบุตรเนี่ย พูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ถูกผู้เจ้าเรียกมาพบเลยสั่งประชุมสงฆ์ ถามสาติว่า เคยได้ยินตถาคตเนี่ย พูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยที่ไหนเมื่อไหร่แก่ใคร ตอบไม่ได้ พระองค์ก็ถามภิกขุทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยใครเคยได้ยินตถาคต พูดว่าวิญญาณเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดแล่นไปสู่ภพนั้นภพนี้ไม่มี พระองค์ก็เลยตำหนิสาติว่าโมฆบุรุษ บุรุษผู้ว่างเปล่าจากความดีนะ พระองค์บอกว่าเรากล่าวว่าวิญญาณเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมาก ปฏิจจแปลว่าเหตุ สมุปปนแปลว่าเกิด ธรรมก็คือธรรม ธรรมชาติที่เกิดจากเหตุ ดังนั้นวิญญาณเกิดจากเหตุเกิดจากเหตุคืออะไรอย่างที่ พระศาสดาอุปมาให้แล้วว่าแสงกระทบกับฉาก เรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างด้านทิศตะวันออกมีฝาเรือนด้านทิศตะวันตก ถ้าแสงแดดเนี่ย ส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้วเนี่ย รอยแดดจะปรากฏณที่ไหน สาวกบอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก พระองค์บอกว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ สาวกบอกรอยแดดจะไปปรากฏที่ดิน ถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกรอยแดดไปปรากฏที่น้ำ ถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกว่า รอยแดดย่อมไม่ปรากฏอัปปติทิตังวิญญาณัง วิญญาณไม่มีที่ตั้ง ไม่มีที่ตั้งเพราะไม่มีฉากมารองรับตัวฉากคืออารมณ์อารามเนอารามณะอารามนัง อารมณ์ อารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณ อารมณ์มีสี่อารมณ์รูปเป็นอารมณ์เวทนาเป็นอารมณ์สัญญาเป็นอารมณ์สังขารเป็นอารมณ์ พระองค์บอกว่า วิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ สัญญาสังขารตรัสเหมือนกัน แต่นั้นวิญญาณตั้งอยู่ได้ในสี่ธาตุนี้ที่ถูกเรียกว่าจัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ นะ นี่คือ ภพ นี่คือที่ตั้งวิญญาณ และนี่คือกรรม นะ ดังนั้น กรรมอยู่กับตัวเราเลย เราจะไปแก้มันยังไง นะ ดังนั้นการแก้ด้วยวิธีอื่นจึงแก้ไม่ได้ คนกำลังคิดนึกเรื่องอะไรก็ตามขณะที่เรานั่งอยู่นี้เราก็คิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้นี่เราสร้างกรรมตลอดเวลาเห็นไหม เวลาคนข้างๆเนี่ยกำลังคิดนึกเนี่ยเราดึงความคิดเขาออกได้ไหม ไม่ได้ แล้วเวลาเราคิดอกุศลเนี่ยคนข้างๆเราดึงความคิดอกุศลของเราออกได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นใครจะแก้กรรมให้เราได้ไหม ไม่ได้ เราเข้าพิธีกรรมอะไรก็ตามพิธีกรรมนั้นทำให้เราไม่มีความคิดอกุศลเลยไหม ก็ไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเรายังคิดอกุศลทุกขติจะเกิดขึ้นแก่เราได้ไหมได้ แล้วใครจะดึงความคิดของเราออกจากอารมณ์อกุศลได้ ก็เราเองในขณะที่เรายังยึดว่าเราเป็นเรา ภายใต้อวิชชา นะ ภายใต้สัตว์ผู้ยังมีอวิชชาห่อหุ้มอยู่ เรากำลังยึดถือว่าขันธ์ห้าเป็นเรา ดังนั้นเราก็พยายามดึงจิตที่เราคิดว่าจิตเป็นของเราเนี่ย เอามาตั้งในรูปกายเข้าไว้ ขณะที่มันไปคิดอกุศลการพยาบาทเบียดเบียน ให้เรารีบละรีบทิ้ง รีบปล่อยวางให้เร็วที่สุด นะ นี่คือวิธี เมื่อเราละเราทิ้งเราได้อะไร พระองค์บอกว่าขณะที่เราเพลินน่ะเราจะเห็นเกิด ขณะที่เราละความเพลินโยนทิ้งพวกเนี่ยเราจะเห็นดับ เราจะเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับ ถามว่าการเห็นเกิดดับได้ประโยชน์อะไร จะได้ประโยชน์ว่า ตัวตนของมันเนี่ยมีชั่วคราว การที่เห็นว่าตัวตนนั้นมีชั่วคราวเนี่ยได้ประโยชน์อะไร เราจะรู้ว่า ตัวตนที่มันพังไปหายไปเนี่ย มันไม่ใช่เรา เพราะขณะที่มันดับไปเนี่ยเราเห็นมันดับปุ๊บเราดับไปตามมันไหม ไม่ได้ดับ เราเคยมีความสุขในใจใช่ไหม เคยมีความทุกข์ใช่ไหม มีใครมีความสุขแช่ทั้งวันมีไหม ไม่มี แสดงว่าสุขดับใช่ไหม แสดงว่าสุขมีการเกิดมีการดับใช่ไหม แต่ทีนี้เวลาสุขดับเนี่ยเราไม่ค่อยจะเฝ้าสังเกตและก็เห็นมัน เราก็ไปสนใจอารมณ์อื่นอีกเราเลยไม่ค่อยตามเห็นโทษ ตามเห็นโทษคือความดับของอารมณ์ เราจึงไม่รู้ว่า ไม่ค่อยมีปัญญาว่าอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยมีความดับไปสิ้นไปเป็นธรรมดา และมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความดับเป็นธรรมดา นั่นคือเรากำลังเห็นอะไรเรากำลังเห็นสมุทัยกับนิโรธ เหตุเกิดและความดับเรากำลังเห็นอริสัจสี่ ดังนั้นการเห็นเกิดเห็นดับได้ประโยชน์อะไร คือทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นอนัตตา พระองค์จึงบอกว่า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซรูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ดังนั้นรูปของเราเป็นอนัตตา อนัตตา ก็คือมีขึ้น ตั้งอยู่สักพักแล้วหายไป นะ ไม่ใช่ไม่มีเลย หรือไม่ใช่มีถาวร นะ กระดาษนี้ เดิมไม่เคยมีแล้วมันมีมา กระดาษนี้มีการเกิดถูกต้องไหม เมื่อเกิดแล้วเสื่อมไหม เสื่อมมันเสื่อมได้ เสื่อมแล้วมันหยุดเสื่อมไหม ไม่หยุดมันเสื่อมได้อีกเรื่อยๆใช่ไหม กระดาษนี้เกิดได้พระองค์จะเรียกว่าอุปปาโทปัญญายติเกิดปรากฏ เสื่อมได้เนี่ยเรียกว่าวโย เสื่อม เสื่อมเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าทิฏฐสะอัญญถตังปัญญายติเวลามันเสื่อมเรื่อยๆรูปร่างมันเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยน แปลว่าเมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ สิ่งใดเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่หยุดเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเรื่อยๆหมดไหม หมด มันจะหมด นิรุชติอันตรธานนิโรธดับนะ พอมันดับไปเนี่ย ตัวตนที่เคยเป็นกระดาษเนี่ย มันหายไปแล้วหมดไปแล้ว ธรรมชาติที่มีเกิดเสื่อมดับอย่างเนี้ยถูกเรียกว่าอนัตตา เข้าใจให้ดีๆนะอนัตตา ต้องมีตัวมาก่อน แล้วตัวเสื่อม แล้วตัวหายไป นะ ถึงเรียกว่าอนัตตา ถ้าตัวไม่มีเลยถ้ากระดาษไม่มี มันจะมีกระดาษขาดไหม ไม่มี ดังนั้นถ้าเกิดไม่มีเสื่อมมีได้ไหม ไม่ได้ เสื่อมมีไม่ได้เสื่อมเรื่อยๆมีได้ไหม ไม่ได้ เสื่อมไม่มีเสื่อมเรื่อยๆไม่มีดับมีไหม ไม่มี ไม่ดับเพราะไม่มีอะไรจะเกิดไง แล้วจะบอกอะไรดับล่ะไม่มี นะ ธรรมชาติที่อาศัยกันอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเนี่ย พระองค์เรียกมันว่าปฏิจจสมุปปนธรรม ธรรมที่อาศัยเหตุในการเกิด ดังนั้นเสื่อมเนี่ยมันมาจากอะไรเกิดใช่ไหม เสื่อมมาจากเกิด ถ้าไม่เกิดจะไม่มีเสื่อม นะ และ เสื่อมเนี่ย เมื่อมีแล้ว มันจะนำไปสู่อะไร สู่ดับ ดังนั้นดับมันมาจากเสื่อมใช่ไหม ถ้าไม่มีเสื่อมดับจะมีไหม ไม่มี นะ เนี่ยธรรมชาติที่อาศัยกันอย่างเนี้ย ดังนั้น พระองค์จึงเรียกธรรมชาติตัวแรกที่เป็นเหตุว่าธรรมอันเป็นเหตุ และเรียกธรรมชาติตัวที่สอง ที่เกิดมาจากเหตุอันเนี้ยเรียกว่าธรรมที่เกิดมาจากเหตุ นะ ดังนั้นเสื่อมเนี่ยมันเป็นธรรมที่เกิดมาจากเหตุคือเกิดใช่ไหม เกิดจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้มีเสื่อม หรือเข้าสู่หลักอิทัปปัจจยตาว่าเมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เมื่อเกิดมีเสื่อมต้องมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น หรือเพราะการเกิดขึ้นแห่งการเกิดเนี่ย การเสื่อมจึงเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี ถ้าการเกิดไม่มีเนี่ยการเสื่อมย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ถูกต้องไหม จริงๆเราชาวพุทธเข้าใจแค่นี้นี่โสดาบันได้แล้วนะ แค่นี้โสดาบันได้แล้ว ปฏิจจสมุปปนธรรม อิทัปปัจจยตาเราเข้าใจแล้วเนี่ยอิทัปปัจจยตานี่เรื่องยากเรื่องยากที่สุดเรื่องละเอียดที่สุดในพุทธศาสนาเลย วันนี้โยมเข้าใจนี่สบายแล้วนะ สบายแล้วนะ ทีนี้ถ้าดูต่อ อันนี้เรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุ นี้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุถูกต้องนะ ต่อไปเนี่ย ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ คือสองเนี่ย มันจะมากลายเป็นหนึ่งคือมาเป็นธรรมอันเป็นเหตุ แล้วให้เกิดขึ้นแห่งธรรมต่อไป นะ ดังนั้นเสื่อมจะทำให้อะไรเกิดต่อดับ นะดับจึงมาจากเสื่อม ดังนั้นเสื่อมจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุละ ให้เกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือดับ นะ ดับจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ และธรรมอันเป็นเหตุคือเสื่อม นั้นเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะ เมื่อสิ่งนี้มีคือเมื่อเสื่อมมีดับจึงมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งความเสื่อมความดับจึงเกิดขึ้น ถ้าความเสื่อมไม่มีความดับย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งความเสื่อม ความดับย่อมดับไป ความตายก็ตายได้เรียกว่าความตายนิรุชติอันตรธาน นะ เพราะนั้นพระองค์ก็บอกว่าชราและมรณะก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดา ความตายก็ตายได้ความตายหมดไปได้ เพราะ เราเข้าไปดับเหตุของความตาย เหตุของความตายคือเสื่อม แล้วถ้าเราเข้าไปดับเหตุของความเสื่อมคืออะไร เกิด ความเสื่อมก็จะไม่มี และเวลาเกิดเนี่ยอะไรมันไปเกิดจิต มันไปเกิดคือมันไปตั้งในรูป เวทนาสัญญาสังขาร ดังนั้นเมื่อมันไปตั้งในธาตุใดก็ตามพระองค์ให้ทำอะไรปัดมันออกละนันทิ ละนันทิปัดมันออก การละนันทิคือการละฉันทราคะ ฉันทะบวกราคะความพอใจและความพอใจอย่างยิ่ง ราคะเป็นส่วนอนุสัยนะเป็นส่วนละเอียด ดังนั้นการละนันทิก็คือการละฉันทะ เหตุผลเพราะอะไรเพราะพระองค์บอกว่า ความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปาทาน ความเพลินกับอุปาทานเท่ากัน แต่อุปาทานคืออะไรพระองค์บอกว่าอุปาทานคือฉันทราคะ ดังนั้นความเพลินคือฉันทราคะใช่ไหม ใช่ เพราะความเพลินคืออุปาทานอุปาทานคือฉันทราคะดังนั้นความเพลินก็คือฉันทราคะ และพระองค์บอกอีกว่าฉันทราคะคืออะไร คือสังโยชน์ ดังนั้นความเพลินก็คือสังโยชน์ ละความเพลินก็คือละสังโยชน์เห็นนะ ละความเพลินคือละฉันทราคะละความเพลินคือละสังโยชน์ละความเพลินคือละอุปาทานเพราะมันคือตัวเดียวกัน สังโยชน์คืออนุสัย สังโยชน์10สังโยชน์7อนุสัย7ดังนั้นละความเพลินก็ละอนุสัยไปด้วยเห็นไหม ดังนั้นพอเราละความเพลินเราละได้หลายอย่างเลยละอุปทานละฉันทราคะละสังโยชน์ละอนุสัย โอ้ได้เยอะเนาะ เราได้เยอะได้เยอะ นี้คือเหตุผลว่า ทำไมพระผู้มีพระภาคจึงบอกว่า เมื่อละความเพลินแล้วจิตจึงหลุดพ้นด้วยดี นะ นันทิขยาราคคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ คือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือความพอใจ ราคะขยานันทิคโยเพราะความสิ้นไปแห่งความพอใจ จึงมีความสิ้นไปแห่งความเพลิน นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะ กล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ เห็นนะ จิตหลุดพ้นเลย เมื่อสิ้น นันทิสิ้นราคะ เห็นนะ ทีนี้จะสิ้นนันทิสิ้นราคะยังไงพระองค์บอกว่าเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย ต้องเห็นอยู่โดยถูกต้องเห็นอยู่โดยถูกต้องคืออะไรเห็นว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง จะเห็นไม่เที่ยงจะเห็นได้อย่างไรก็ต้องเอาจิตมาอยู่กับอารมณ์อันเดียว พอเอาจิตมาอยู่กับอารมณ์อันเดียวปั๊บเนี่ย เราจะรู้เลยว่า ทั้งที่เราอยากให้มันอยู่กับอารมณ์อันเดียวมันก็ไม่อยู่มันก็ ไป นะ มันก็ไปอารมณ์อื่นนะเรานั่งสมาธิเมื่อกี้รู้ลมหายใจเข้าออก แค่ 4-5 นาที มันไปกี่เรื่องก็ไม่รู้ใช่ไหม ขณะมันไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย จิตเราวิ่งจากกายออกไปอารมณ์นั้นใช่ไหม ไม่ใช่ พระเจ้าบอกไม่ใช่จำไว้ดีๆนะเดี๋ยวจะกลายเป็นวิญญาณวิ่งไปหาอารมณ์นั้นอารมณ์นี้เป็นวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดอีกพิษอีก ขณะที่ จิตเนี่ยไปรู้อารมณ์อื่นเนี่ยพระองค์บอกว่าจิตดวงหนึ่งจะดับจิตดวงใหม่จะเกิด ดังนั้น การเปลี่ยนการรับรู้ของอารมณ์เนี่ย อารมณ์เดิมต้องหายไปก่อน อารมณ์เดิมหายไปเพราะว่าจิตดับไป เมื่อจิตดับแล้วจะเป็นจิตดวงใหม่ มันก็ต้องเป็นมโนก่อน ในผังจิตมโนวิญญาณเห็นไหม มันต้องเป็นลำแสงก่อนแล้วเป็นรัศมีแล้วรัศมีถึงผูกติดกับอารมณ์ต่อไป นั่นน่ะ นะ ดังนั้นเมื่อจิตดับ ตรงปลายเรียกจิต ตรงหัวเรียกมโนตรงกลางเรียกวิญญาณตรงปลายเรียกจิต ดังนั้นเวลาดับ ก็จะพูดว่าจิตดับ แต่เวลาเกิดมันเป็นมโนก่อน แล้วค่อยไปวิญญาณแล้วค่อยไปจิต ดังนั้นพระองค์จึงเรียกจิตมโนวิญญาณ นี่คือระเบียบถ้อยคำของพระผู้มีพระภาค จะเรียกจิต มโนวิญญาณ แรกๆเราอ่านพระสูตรเราก็จะงงเอ๊ะทำไมพระเจ้าเรียกกระโดดไปกระโดดมานะ แต่พระองค์เรียก เรียงลำดับตามการรับรู้ เมื่อมันดับปุ๊บการรับรู้มันหายไป และเมื่อมันจะมีการรับรู้ใหม่มันจะต้องมาเป็นมโนก่อน นะแล้วก็ถึงโน้มไปค่อยเข้าไปรู้อารมณ์ รู้แล้วตั้งอยู่สักพักดับ จิตดับ เป็นมโนเป็นวิญญาณรู้วิญญาณปรากฏคือจิตเกิดจิตผูกอารมณ์ จิตดับเกิดมโนใหม่ มโนมีอาการโน้มไปณติแปลว่าการโน้มไปหรือใช้คำว่ามนสิการ มนะคือใจสิแปลว่าใครกาลีกาละคือการกระทำใจของใครที่มีการกระทำ นะ ก็มีการโน้มไป นะโน้มไปเสร็จปุ๊บกระทบอารมณ์ เกิดรัศมีการรู้แจ้งคือวิญญาณ วิญญาณปรากฏก็คือจิตเกิดปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง พอจิตเกิดปุ๊บจิตก็ผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินธรรมราคะธรรมนันทิ จิตที่เกิดแล้วที่สุดก็ต้องดับ จิตก็ดับ พระองค์ก็จะอุปมาเปรียบอย่างเหมือนลิงเกาะกิ่งไม้ เคยจับกิ่งนี้ปล่อย แล้วก็ไปจับกิ่งใหม่ แล้วก็ปล่อยแล้วก็จับกิ่งอื่นแล้วก็ปล่อย นะ จิตเคยรับรู้แล้วก็ปล่อยการรับรู้ แล้วก็ไปเกาะเป็นมโนโน้มไปเกิดการรับรู้ใหม่ ผูกติดอารมณ์ไปแล้วดับนี่คือวงรอบของมัน วงรอบนี้ถูกเรียกว่าวัฏฏะ นะ หรือสังสารวัฏ การเวียนเกิดเวียนดับของ จิตมโนวิญญาณ จิตที่เคยรับรู้แล้วปล่อย จึงเรียกว่า ขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้ว ขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้วคืออะไร อดีต ถูกต้องไหม เหตุการณ์ที่ล่วงไปแล้วอดีต เรียกว่าขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้ว พอจิตดับปุ๊บต้องมาเกาะมโนใช่ไหม มโนกำลังโน้มไปสู่ขันธ์ทั้งสี่ นั่นคือขันธ์ห้ากำลังเกิดขึ้นใหม่ถูกต้องไหม จึงเรียกว่าเป็นขันธ์ห้าที่กำลังจะมาถึง พระองค์เรียกมันว่าอนาคต พอแสงกระทบฉากปั้งเกิด รอยแดดรัศมี รู้แจ้ง ว่านี้คือนามหรือนี่คือรูป มันก็คือขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบัน ระเบียบคำพูดของพระผู้มีพระภาคจึงเรียกว่าพระองค์จึงตรัสทั้งชีวิตว่าอดีตอนาคตปัจจุบันเห็นนะ อ่านทีแรกจะ นึกว่าทำไมผู้เจ้าพูดกระโดดอีกนะ เพราะเราก็จะเรียงตามว่าอดีตแล้วมันต้องมาปัจจุบันสิแล้วมันต้องไปอนาคต แล้วทำไมผู้เจ้าพูดอดีตแล้วโดดไปอนาคตแล้วกลับมาปัจจุบัน พอมาสืบค้นเรื่องจิตมโนวิญญาณปั๊บเนี่ย นะ นี่จิตมโนวิญญาณ รวมพระสูตรไว้แล้ว <coughs> เลยรู้เลยว่า พระพุทธเจ้าพูดเรียงตามลำดับ การ ตายการเกิดการรับรู้ของจิต มโนวิญญาณนั่นเอง เราเนี่ยเรียกสลับเองเราเนี่ยเรียกแบบไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ แต่พระเจ้าเนี่ยใช้เหตุผลคือการรับรู้ของจิต เห็นนะ